แต่ว่าคนนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าจืดจางลงไปแล้วนั่นเองนะคะสำหรับคุณจุ๋ยแล้วก็คุณหนามนั่นเองนะคะได้ข่าวมาว่าคู่รักคู่นี้เนี่ยเขาก็ทิ้งระยะห่างกันแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่จุ๋ยวรัทยานะคะขยันอัพรูปสวยค่ะขณะที่กำลังเที่ยวอยู่ที่เกาหลีนะคะเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาโดยเราไร้เงาแฟนหนุ่มนะคะหนามระวิ ซึ่งวันนี้ค่ะเธอก็ได้ให้เหตุผลนะคะว่าฝ่ายชายเนี่ยอยู่ในช่วงบวชที่วัดป่าแต่ก็ยอมรับค่ะว่าข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ของเธอเนี่ยกับหนามเนี่ยที่สะบั้นลงนั้นเนี่ยเป็นเรื่องจริงค่ะ
ก็จริงๆก็ถามว่าห่างไหมก็คือก็ห่างกันอยู่อะค่ะสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่าเราห่างกันด้วยดีนะเราห่างกันด้วยความเข้าใจคุยกันอยู่อย่างเมื่อวานก็สึกมาจุ๋ยก็ได้มีโอกาสได้โทรคุยกับพี่หนามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งดีใจว่าพี่หนามได้แบบไปเรียนรู้ธรรมะ
ถามถึงสาเหตุในการห่างอะ
มันเป็นหลายๆสาเหตุของคนสองคนนะคะซึ่งมีพี่หนามกับจุ๋ยเนี่ยที่จะรู้ดีกันที่สุดว่ามันเป็นเรื่องอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะในส่วนใหญ่แล้วก็คงจะเป็นเรื่องของเวลาแล้วก็ไลฟ์สไตล์ต่างๆที่บางทีมันอาจจะยังจูนกันไม่สนิทมากคือเรื่องที่ห่างกันนี้ไม่เกี่ยวไม่มีแม้แต่นิดเดียวที่จะเกี่ยวกับมือที่สามเลยค่ะ
แล้วใครเป็นคนบอกเริ่มคำว่าห่างก่อนคะพี่คน
จุ๋ยค่ะจุ๋ยเองจุ๋ยตอบไม่ได้จริงๆอนาคตมันเป็นเรื่องที่ถ้าเราสามารถแก้ไขในสิ่งที่เราขาดตกบกพร่องในการระหว่างที่เราคบกันไปได้ก็อาจจะมีแนวโน้มอะค่ะ
ก็ต้องคอยติดตามความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะว่าจะห่างกันไปเพื่อทบทวนกันและกันหรือว่าห่างแล้วห่างเลยค่ะ ค่ะก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะช่วยเหลือกันไปได้เนาะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมากับ Soul Insight นะคะพูดถึงเรื่องของเพลงฮิตของ CN Blue กันหน่อยนะคะโหดังมากจริงๆที่ไต้หวันนะคะกับเพลงที่มีชื่อว่า Can't Stop ค่ะ